โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะวันนี้กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพามาดูเกม Royal Casino นะครับผมนะเป็นเกมเก่านะครับผมแต่ว่าได้เงินดีนะครับผมนะผมจะมาบอกวิธีการถอนนะครับผมบางคนถอนยังไม่เป็นนะครับผมคือผู้เล่นใหม่นะครับใครรู้แล้วก็ รู้ไปแล้วนะครับแต่ว่ามาบอกคลิปนี้จะมาบอกไอ้ พวกที่ถอนเงินไม่เป็นนะครับผม แล้วก็ ชิปที่เรามีสามารถเอาไปแลกได้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะบอกว่า เลเวล VIP 1นะครับผม VIP 1 2 3 3 จะถอนเงินไม่เหมือนกัน VIP 1 กับ VIP 2 จะ 250,000 จะถอนได้นะครับผม 250,000 ถอนได้เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ LINE นะครับผมถ้าใครขี้เกียจเล่นเกมนี้ก็สามารถมากรอกโค้ดได้นะครับผมมีภารกิจด้านล่างนะครับผมฟังก์ชันที่4นะครับกดคลิกเข้ามา ตรงหน้าแรกนะครับผมมันจะมีโค้ดขึ้นมานะครับผม ใครที่สมัครมาใหม่ๆมันจะมีให้ใส่นะครับผมใส่ไปมันจะได้ 100,000 ชิปฟรีๆนะครับผมเรามี 250,000 แล้วก็ไปแลกเงินได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดไว้ข้างบนนะครับผมโอเค ส่วนวิธีการขายชิปนะครับผมนะมาที่ขายชิปนะครับส่งชิปด้านบนนะครับผม แล้วก็มาเลือกนะครับว่าเราจะขายกับใครนะครับผมนะมี Royal Bank นะครับผมนะแต่ว่ามีหลายสาขานะครับผมส่วนมากผมจะขายกับ Royal Bank ข้างล่าง 996 ตัวนะครับผมนี่เดี๋ยวผม วิธีการขายก็แอดไลน์ไปนะครับผมกดที่ไลน์ โอเคนะครับผมพอมาหน้านี้นะครับผมก็ให้เราทักถามเลยนี่คือประวัติที่ผมเคยถอนออกไปนะครับผมเนี่ย วิธี ถอนก็นี่นะครับเขาจะถามว่าอันนี้ผมเคยขายมาก่อนแล้วนะ เนี่ยแค่เราส่ง ID เกมนะครับผมแล้วก็ ชื่อในเกมนะครับผมแล้วก็หมายเลขบัญชีนะครับผมนะแค่นี้แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์เราแล้วก็ส่งไปให้เขานะครับผมเพื่อขายชิปแล้วก็จะถามว่ามันขาย ได้กี่บาทกี่บาทนะครับผมนะมันมีประวัติบอกอยู่นะครับผมผมก็อยู่ไหนเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับผม นี่ประวัติการขายทั้งหมดนะครับผม หาไม่เจอนะครับผมไม่ต้องบอกอย่างนี้เลย VIP 1 2นะครับผม 250,000นะครับผมนะสามารถถอนเงินได้นะครับผมนะ แต่ว่าเราส่ง2ครั้งผมลองดูนะครับผม 250,000มันถอนได้แค่10 บาท เฮ้ย10 บาทหรือ20มั้ง VIP 0นะครับจะส่งได้ 150,000นะครับผมจำกัด1ครั้ง5 บาทนะครับผมส่วน VIP 1นะครับจะส่งได้ 250,000จำกัด2ครั้งนะครับ 10 บาทนะครับผม แล้วก็ VIP 3 ขึ้นไปสามารถถอนเงินได้ตลอดนะครับ อย่างต่ำ1ล้านชิปนะครับ100 บาทนะครับผมประมาณนี้นะครับผม โอเค วิธีขายชิปก็ขายง่ายนะฮะ นี่ก็ประวัตินะครับผม ผมได้ทุกวันนะครับผมนะ ถ้าใครขี้เกียจเล่นก็กรอกโค้ดได้รับ100,000 บาทฟรีๆเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะ มาอัปเดตรอยัลคาสิโนวิธีการถอนเงินของเกมนี้นะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำหรับวิดีโอนี้ บ๊ายบาย